สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับข่าวสารข้อมูลของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้า ย้อนอ่าน vision ของทักษิณ สิบ ปีก่อน ชี้ถ้าไทยมีคอคอดกระ แลนบริดจ์ สิงคโปร์ มาเลแห้งตาย ท่ามกลางวิวาทะในเรื่องของโครงการแลนบริดจ์ในขณะนี้ ย้อนกลับไปเมื่อ สิบ ปีก่อน คุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ได้เคยแสดงทัศนะในเรื่องนี้ไว้ ผ่านข้อเขียนในเรื่องของ Turn My Exile to Learning Period ที่โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก เมื่อเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เล่าเรื่องราวได้รับเชิญจากเพื่อนชาวมาเลเซีย ให้ไปดูกิจการท่าเรือพร้อมขอคำแนะนำ โดยมีเนื้อหาทั้งหมดดังนี้ หายไปหลายวันครับ เพราะหลังจากกลับจากเกาหลีก็ไปแวะสิงคโปร์ ขณะที่อยู่สิงคโปร์ก็มีเพื่อนที่เป็นเจ้าของท่าเรือที่ใหญ่มากของมาเลเซีย เป็นคู่แข่งโดยตรงกับท่าเรือของสิงคโปร์ มาเชิญผมไปเยี่ยมดูกิจกรรมของเขา เพื่อขอคำแนะนำในการขยายกิจการ เขาได้รับสัมปทานที่ดินผืนใหญ่ติดทะเลจากรัฐบาลด็อกเตอร์มหาเทเมื่อ หนึ่งเก้าเก้าสี่ และมาเจอวิกฤตเศรษฐกิจในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด พร้อมเราคือ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ต่อมาโชคดีได้บริษัท Maersk ที่เป็นบริษัทเดินเรือใหญ่อันดับหนึ่งของโลกเข้ามาถือหุ้น เขาจึงแย่งลูกค้าจากสิงคโปร์ได้มาก ปัจจุบันนั้นมีปริมาณสินค้าขึ้นลงอยู่ที่ แปด ล้าน ที อี ยู วงเล็บหน่วยนับสินค้าที่บรรจุในตู้คอนเทนเนอร์ ความยาว ยี่สิบ ฟุต มากกว่าท่าเรือของไทย สอง เท่า แต่ก็ยังน้อยกว่าสิงคโปร์ ปรากฏว่าส่วนใหญ่เป็นสินค้าผ่านไม่ได้ เป็นสินค้าที่ลงณประเทศมาเลเซียอย่างเดียว ที่สิงคโปร์ก็เช่นกัน ผมหันไปมองฝั่งสิงคโปร์ เรือเข้าคิวยาวเป็นวันๆ แต่ฝั่งมาเลเซียไม่มีคิวเลย เพราะเป็นท่าเรือที่ใหญ่มาก ปัจจุบันมีอยู่ สิบสอง เบิร์ส และกำลังจะขยายเป็น สิบห้า เบิร์ส ที่เล่าให้ฟังเพราะว่า อยากจะบอกว่าเขากล้ามากที่กล้าชนกับสิงคโปร์ที่ผูกขาดการขนส่งทางทะเลมาอย่างยาวนาน แต่ที่กล้าเพราะรัฐบาลมาเลเซียแบ็คเขาเต็มที่ และสถานที่ทำท่าเรือตอนนี้น่ะก็ตรงกับตำราที่ว่าทำเล ทำเล ทำเล หรือ location location and location นั่นเองครับ นอกจากการเป็นท่าเรือแล้ว เขายังเป็น ฟรีโซน ที่มีการมาตั้งโรงงานประกอบรถยนต์บ้าง สินค้าหนักบ้าง แล้วส่งไปขายอย่างประเทศอื่น รวมทั้งเขาอยากให้ทำเป็นปิโตรเคมีที่เก็บน้ำมันและโรงกลั่น แข่งกับสิงคโปร์เต็มที่ ความกล้าของเขาทำให้ลีกวนยูเคยนำเรื่องของเขาไปพูดในสภาว่าท่าเรือสิงคโปร์ต้องไม่แพ้ไอเด็กลูกชาวนาภาคเหนือของมาเลเซียคนนี้ ผมไปเสร็จ ผม ถึงบางอ้อเลยว่าทำไมความพยายามสร้างคอคอดกระหรือแม้กระทั่ง ไม่ขุดเป็นคลองแต่ทำเป็นเหมือนสะพานบกเชื่อมสองฝั่งหรือแลนบริดจ์ ตะวันตกวงเล็บอันดามันมาตะวันออกวงเล็บอ่าวไทยจึงไม่เกิดขึ้นสักทีเพราะถ้าเกิดท่าเรือทั้งสิงคโปร์และมาเลเซียแห้งตายทั้งคู่เพราะสินค้าที่เป็นสินค้าผ่านหรือ transshipment จะไม่ไปทางใต้แน่รวมทั้งน้ำมันเพราะประหยัดการเดินทางอย่างน้อยแปดวัน มันบอกอะไรให้รู้อย่างหนึ่งว่าประเทศไทยของเรา อยู่มาอย่างไม่ค่อยจะมียุทธศาสตร์เราแก้ปัญหาวันต่อวันเราไม่ค่อยคิดอะไรเป็น long term เพราะการเมืองเราไม่พัฒนามีการทะเลาะเบาะแว้งรัฐบาลจะอยู่สั้นก็เลยไม่มีข้าราชการองค์กรรัฐเอกชนก็ไม่เคยคิดจะทำอะไรที่เป็น long term อย่างมียุทธศาสตร์สงสัยคงจะต้องมีหลักสูตรหมากรุกสากลในโรงเรียนแล้ว เพราะจะสอนให้เด็กได้คิดวิธีการเดินแบบมียุทธศาสตร์มีสมาธิและรู้เขารู้เราวันนี้ เรารู้เราอย่างน้อยแต่รู้โลกรู้ภูมิศาสตร์ยิ่งน้อยไปอีก เรานั้นอยู่ในโลกของการแข่งขันถึงแม้เราจะบอกว่าเราไม่แข่งขันกับใคร เขาก็บอกว่าโลกมันเชื่อมโยงกันหมดแล้วคนสินค้าเงินทองข้อมูลข่าวสารความรู้มันไม่หยุดนิ่งมันเดินทางไปได้ทั่วโลกคุณน่ะไม่แข่งผมก็จะแข่งกับคุณนี่คือความจริงของโลกปัจจุบันครับผมขอให้ระดับประเทศระดับองค์กรในประเทศน้อยใหญ่ทั้งรัฐและเอกชนต้องอยู่อย่างมียุทธศาสตร์จึงจะเอาตัวรอดในโลกใหม่ครับขอให้โชคดี เป็นของคนไทยและประเทศไทยครับความคืบหน้าล่าสุดสวเสรีโวยมีคนสกัดสวไม่ให้ลงชื่ออภิปรายมาตราหนึ่งห้าสามชี้ไม่ได้ล้มรัฐบาลเพียงแค่เรียกเข้ามาชี้แจง เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่สิบห้ามกราคมที่รัฐสภานายเสรีสุวรรณภานนท์สวและประธานคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภากล่าวถึงกรณีที่มีคนสกัดสวไม่ให้ลงชื่ออภิปรายในการรวบรวมรายชื่อสวเพื่อยื่นขอเปิดอภิปรายรัฐบาลทั่วไปแบบไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งห้าสามว่าการที่จะเปิดอภิปรายได้นั้นจะต้องมีสมาชิกลงชื่อไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามขององค์คือแปดสิบสี่เสียงในช่วงเวลาดังกล่าวเราได้เอาญัตติให้สมาชิกไปศึกษาเพื่อให้เห็นประโยชน์ที่จะมีต่อประชาชนแต่ปรากฏว่าสมาชิกหลายคนไม่รับรองให้หรือไม่ร่วม บางคนก็พูดกันตรงๆว่ามีคนขอกันบ้าง มีพวกกันบ้าง ซึ่งเรานั้นพยายามอธิบายว่าเป็นเรื่องของหน้าที่สมาชิกวุฒิสภา จึงเป็นความยากลำบากอยู่ระดับหนึ่งว่าจากสวสองร้อยห้าสิบคนต้องใช้แปดสิบสี่เสียงจริงๆถ้าไม่มีใครมาล็อบบี้ปล่อยตามธรรมชาติก็ครบไปนานแล้วนายเสรีกล่าว นายเสรีกล่าวว่าสิ่งที่เราทำไม่ใช่การจะไปล้มรัฐบาลแต่เป็นเรื่องที่สวเสนอยติเพื่อให้รัฐบาลมาชี้แจงหาทางออกของประเทศในเจ็ดประเด็นที่จะเป็นประโยชน์ต่อการบริหารราชการแผ่นดินดังนั้น ไม่ว่าใครก็ตามที่มีแนวคิดจะไม่ให้มีผู้สนับสนุนยติครบตนคิดว่าผิด หากรัฐบาลตอบได้สามารถที่จะดำเนินการตามที่เสนอยติไปนั้นก็จะเป็นเครดิตของรัฐบาลอย่าไปปิดกั้นควรจะให้สวดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ที่รัฐธรรมนูญได้บัญญัติไว้ประชาธิปัตย์เตือนรัฐบาลอย่าบิดเบือนข้อมูลแลนบริดจ์หวั่นประเทศเสียหาย นายสรรเพชญบุญยมณีสสสงขลาพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงกรณีสี่สสพรรคก้าวไกลลาออกจากกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งเพื่อพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้เชื่อมโยงการขนส่งระหว่างอ่าวไทยและอันดามัน เนื่องจากไม่เห็นด้วยกับการรายงานการศึกษาที่ยังมีจุดบกพร่องมีลักษณะตัดแปะและมีเนื้อหาที่ไม่สมบูรณ์ในหลายจุดว่า ตนทราบแต่เพียงสาเหตุของการลาออกตามหน้าสื่อทั่วไปที่กมธ.ทั้งสี่คนไม่เห็นด้วยกับรายงานส่วนการลาออกของสสทั้งสี่ท่านนั้นจะเกี่ยวข้องกับประเด็นทางการเมืองหรือไม่ตนไม่ทราบข้อเท็จจริงแต่เห็นว่ารายงานผลการศึกษาของกมธ.แลนบริดจ์ที่มีปัญหาว่าโครงการแลนบริดจ์มีมูลค่าหนึ่งล้านล้านบาทนั้น จำเป็นที่ต้องมีกระบวนการศึกษาที่ถูกต้องตรงตามหลักวิชาการทั้งด้านของมิติทางเศรษฐกิจผลกระทบทางสังคมสิ่งแวดล้อมและเป็นที่ยอมรับของสาธารณชนทั้งนี้หน่วยงานที่ศึกษาจะต้องมีการเปิดเผยข้อมูลอย่างตรงไปตรงมาสามารถตอบข้อสงสัยแสดงหลักฐานเชิงประจักษ์สนับสนุนผลการศึกษาต่อสังคมได้นายสรรเพชญกล่าวต่ออีกว่าจากข่าวที่ปรากฏแสดงให้เห็นว่าผลการศึกษาเรื่องความคุ้มค่าของโครงการแลนบริดจ์ระหว่างสภาพัฒน์และสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรมีความขัดแย้งหรือเห็นต่างกันโดยสิ้นเชิงนั้น ตนเห็นว่าโครงการภาครัฐทุกโครงการจะต้องมีกระบวนการศึกษาที่ถูกต้อง เป็นไปตามหลักวิชาการไม่มีการบิดเบือนผลการศึกษาเพื่อประโยชน์ของตนประเด็นนี้สำคัญมากหากเรามีอคติหรือพยายามบิดเบือนข้อมูลข้อเท็จจริงงานวิจัยผลกระทบระยะยาวความเสียหายคงต้องตามมาแน่ๆ